สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mindphp นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สิบหก นะคะ เรื่องที่ดินอาคารและอุปกรณ์ค่ะ โดยในมาตรฐานนะคะจะมีประเด็นสำคัญอยู่นะคะ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างมาเกี่ยวกับคำนิยามนะคะ เกี่ยวกับการรับรู้รายการ การวัดมูลค่าเมื่อรับรู้รายการ ค่าเสื่อมราคา การตัดรายการและการเปิดเผยข้อมูลค่ะ คำนิยามนะคะ ของที่ดินอาคารและอุปกรณ์ค่ะ หากเราจะบันทึกบัญชีที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ ต้องเข้าคำนิยามของสองข้อนี้นะคะ ถึงจะสามารถบันทึกบัญชีได้ค่ะ คือ หนึ่ง มีไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในการผลิต ในการจำหน่ายสินค้าให้บริการ เพื่อให้เช่า หรือเพื่อใช้ในการบริหารงานค่ะ ข้อสอง คาดว่าจะได้รับประโยชน์มากกว่าหนึ่งรอบระยะเวลานะคะ คำนิยามตัวที่สองค่ะ อายุการให้ประโยชน์นะคะ สามารถเป็นไปได้ตามกรณีใดกรณีหนึ่งนะคะ คือข้อที่หนึ่งคือระยะเวลาที่กิจการคาดว่าจะมีสินทรัพย์ไว้เพื่อใช้นะคะ ข้อที่สองคือจำนวนผลผลิตหรือจำนวนหน่วยในลักษณะอื่นที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งคาดว่าจะได้รับจากสินทรัพย์ค่ะ ค่าเสื่อมราคานะคะ คือค่าใช้จ่ายที่ตัดจากมูลค่าของสินทรัพย์ที่มีสินทรัพย์ที่มีไว้เพื่อใช้งานระยะยาวนะคะ อย่างเช่น อาคารเครื่องจักรและอุปกรณ์ค่ะ การรับรู้รายการนะคะ กิจการจะรับรู้ต้นทุนของรายการที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ เมื่อเป็นไปตามทุกข้อต่อไปนี้ค่ะ คือมีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ที่จะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคตจากรายการนั้น สอง กิจการสามารถวัดมูลค่าต้นทุนของรายการนั้นได้อย่างน่าเชื่อถือค่ะ การวัดมูลค่าเมื่อรับรู้รายการนะคะ กิจการจะต้องวัดมูลค่าของรายการที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ โดยใช้ราคาทุนนะคะ ส่วนประกอบของราคาทุนนะคะ จะมีอยู่สามส่วนนะคะ คือราคาซื้อบวกค่าขนส่งเข้าบวกภาษีซื้อที่เรียกเรียกคืนไม่ได้หักด้วยส่วนลดการค้าและจำนวนที่ได้รับคืนจากผู้ขายค่ะ ต้นทุนต้นทุนทางตรงอื่นๆนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดหาสินทรัพย์นะคะ เพื่อให้สินทรัพย์นั้นอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ ต้นทุนตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับต้นทุนการเตรียมสถานที่ ต้นทุนการขนส่ง ต้นทุนการติดตั้ง และต้นทุนการทดสอบนะคะ ต้นทุนในส่วนสุดท้ายนะคะ จะเป็นต้นทุนเกี่ยวกับการรื้อขนย้าย แล้วก็บูรณะสถานที่ตั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณราคาทุนของเครื่องจักรนะคะ เครื่องจักรตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นราคาที่ซื้อมานะคะ ก็ส่วนที่เอามาบวกก็จะมาบวกกันนะคะ ก็จะมีส่วนที่นำมาบวกก็จะมีค่าขนส่งนะคะ ค่าติดตั้ง ค่าทดลองนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่นำมาลบนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับส่วนลดนะคะ แล้วก็จะได้ราคาทุนตัวนี้นะคะ ในราคาตัวนี้นะคะ จะเป็นราคาที่จะนำไปบันทึกบัญชีค่ะ ต้นทุนที่ไม่ถือเป็นส่วนหนึ่งในราคาทุนนะคะ ก็จะมีต้นทุนในการเปิดประกอบสถานประกอบการใหม่ ต้นทุนในการแนะนำสินค้า รวมถึงต้นทุนในการโฆษณาหรือส่งเสริมการขาย ต้นทุนในการดำเนินธุรกิจสถานที่ตั้งใหม่ กลุ่มลูกค้าใหม่ หรือต้นทุนในการฝึกอบรมพนักงานนะคะ ต้นทุนในการบริหารและค่าใช้จ่ายนะคะ ต้นทุนพวกนี้ก็จะนำไปบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ วิธีคิดค่าเสื่อมราคานะคะ การคิดค่าเสื่อมราคานะคะ ที่ใช้ต้องสะท้อนกับรูปแบบประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคตที่คาดว่าจะได้รับจากสินทรัพย์นะคะ วิธีคิดค่าเสื่อมมีหลายวิธีนะคะ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างมาสองวิธีนะคะ วิธีเส้นตรงนะคะ ก็จะเป็นวิธีคิดค่าเสื่อมที่มีจำนวนคงที่ตลอดอายุการใช้งานค่ะ ซึ่งเหมาะกับสินทรัพย์ประเภท อาคาร โรงงาน สิ่งก่อสร้าง อุปกรณ์ เครื่องใช้สำนักงาน เครื่องจักรค่ะ วิธียอดลด วิธียอดคงเหลือลดลงนะคะ เหมาะกับสินทรัพย์ประเภทเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูงในช่วงแรก และลดลงในช่วงต่อมาค่ะ นี่ก็จะเป็นอัตราค่าเสื่อมนะคะ ที่กรมสรรพากรกำหนดไว้ค่ะ ก็จะมีอาคารนะคะ อาคารถาวรค่ะ ที่คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยละห้าค่ะ แล้วก็อาคารชั่วคราวร้อยละร้อย ทรัพยากรธรรมชาติที่สูญสิ้นไปได้ก็ร้อยละห้าค่ะ ต้นทุนเกี่ยวกับสิทธิการเช่านะคะ ก็ถ้าไม่มีหนังสือสัญญาเช่านะคะ ก็ร้อยละสิบค่ะ ถ้ามีหนังสือสัญญาเช่านะคะ ก็ร้อยละร้อยหารด้วยจำนวนปีอายุ เกี่ยวกับค่าลิขสิทธิ์นะคะ กู๊ดวิลเครื่องหมายการค้าก็กรณีไม่จำกัดอายุการใช้ก็ร้อยละสิบค่ะ กรณีอายุจำกัดอายุการใช้ก็ร้อยละร้อยด้วยจำนวนด้วยจำนวนปีอายุการใช้ค่ะ สินทรัพย์อย่างอื่นก็เช่น เครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์สำนักงานนะคะ ก็จะคิดร้อยละยี่สิบค่ะ การตัดรายการนะคะ ก็คือการตัดรายการบัญชีที่ดินอาคารและอุปกรณ์ออกจากบัญชีนะคะ เมื่อเข้าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้นะคะ ก็คือเมื่อกิจการจำหน่ายสินทรัพย์ หรือกิจการคาดว่าจะไม่ได้รับประโยชน์จากสินทรัพย์นี้แล้วนะคะ การเปิดเผยข้อมูลนะคะ การเปิดเผยการเปิดเผยข้อมูลคือการเปิดเผย ในงบการเงินนะคะ กิจการจะต้องเปิดเผยทุกข้อดังต่อไปนี้ค่ะ คือข้อหนึ่งคือ เกณฑ์การวัดมูลค่าที่ใช้กำหนดมูลค่าตามบัญชีก่อนหักค่าเสื่อมราคาสะสมของสินทรัพย์ ข้อสอง วิธีการคิดค่าเสื่อมราคา ข้อสาม อายุการให้ประโยชน์หรืออัตราค่าเสื่อมราคาที่ใช้ ข้อสี่ มูลค่าบัญชีก่อน มูลค่าตามบัญชีก่อนหักค่าเสื่อมราคาสะสมและผลขาดทุนจากการด้อยค่าสะสม ห้า รายการกระทบยอดของมูลค่าตามบัญชีระหว่างวันต้นงวดและวันสิ้นงวดค่ะ ตัวนี้จะเป็นนโยบายนะคะที่เปิดเผยอยู่ที่หมายเหตุประกอบงบการเงินค่ะ ตัวนี้ก็จะตามที่ย่อหน้าที่ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง นะคะ คือเกณฑ์การวัดมูลค่านะคะ ก็คือใช้ราคาทุนนะคะ ตัวนี้ก็จะตามเปิดเผยในหมายเหตุประกอบงบการเงินว่า ตามที่ย่อหน้า เจ็ดสิบสามจุดสอง นะคะ ว่าเป็นวิธีคิดค่าเสื่อมที่ใช้นะคะ คือวิธีเส้นตรงค่ะ ตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับอายุการให้ประโยชน์นะคะ ก็จะเปิดเผยว่าให้ประโยชน์ อายุการให้ประโยชน์เท่านี้ ตัวนี้จะเป็นยอดที่ ยอดมูลค่าตามบัญชีนะคะ ก่อนหักค่าเสื่อมราคาสะสมค่ะ ตามย่อหน้าที่ เจ็ดสิบสามจุดสี่ นะคะ ตัวนี้จะเป็นรายการกระทบยอดของมูลค่าตามบัญชีนะคะ ตามย่อหน้าที่ เจ็ดสิบสามจุดห้า ค่ะ ค่าเสื่อมราคาก็เป็นรายการกระทบยอดมูลค่าตามบัญชีนะคะ ก็จัดอยู่ในหมวด ย่อหน้าที่ เจ็ดสิบสามจุดห้า ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยอดค่าเสื่อมราคานะคะ ตัวนี้จะเป็นยอด ยอดสุทธิหลังจากหัก ค่าเสื่อมราคาแล้วค่ะ ก็จะมาแสดงในหน้างบแสดงฐานะการเงินเป็นยอดนี้นะคะ นี่ค่ะ จบแล้วค่ะ